สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวเกษตรกรออนไลน์ทุกท่านครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ ไปดูสวนป่านะครับ ในพื้นที่แค่1ไร่นะครับ ของคุณครูกนกนาประโคนครับ
ซื้อที่ปุ๊บพาลูกชายมาปลูก ต้นแรก
โอ้
ตอนซื้อที่ผืนนี้
กี่ปีแล้วเนี่ยพี่นี่
ต้นแรก
วันนี้พามาชม เขาเรียกอะไรนะนี่
บ้านสวนวิเวกอาศรม
บ้านสวนวิเวกอาศรมครับ เจ้าของบ้านมาแล้วครับนี่
สวัสดีครับ
คุณครูกนกนาประโคนครับ
ติดป้ายก่อน
แนะนำบ้านหน่อยครับพี่
อ๋อเป็นบ้านสวนสำหรับพักผ่อนในวันหยุดของครอบครัวครับสร้างไว้เมื่อประมาณ12ปีที่แล้ว บนเนื้อที่1ไร่19ตารางวาครับผม
มีกิจกรรมในนี้มีทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย
กิจกรรมก็ ปลูกต้นไม้เสริมไปกับต้นไม้ธรรมชาติ พยายามหาต้นไม้พื้นถิ่นแถวนี้นะครับที่พอจะแทรกลงไปได้ น้อยนา ไม้ดั้งเดิมก็มีอยู่แล้วครับต้นหาดต้นอะไรแล้วก็ผมเสริมพวกยางนา
ดูครับต้นไม้สูงใหญ่มากครับเนี่ย
เสริมเข้าไปพวกยางนา 12ปีประมาณ12ปีครับ
12 ปีนะครับ
11 12 ปีต้นไม้ดั้งเดิมก็จะเป็นไม้แดง ไม้ซาด เนี่ยต้นไม้ดั้งเดิมที่มันติด อยู่ตรงเนี้ย
ดูสภาพครับนี่เหมือนในป่าเลยครับ อันนี้ไม่ใช่ไม้ปลูกนะครับนี่
นี่ไม้ดั้งเดิมครับ
ไม้ที่เกิดขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็อยู่ในสวนนี้นะครับ
ครับ
โอ้ สุดยอดครับนี่
มีไม้ซาดไม้ไม่แข็ง แข็งขนาดไหนเลื่อยหัก
โอ
ไปเลื่อยหัก
้ เนี่ยครับใครที่ ชอบการปลูกป่านะครับ ชอบอยู่กับ ธรรมชาตินะครับ ใช้ธรรมชาติบำบัดก็เข้ามาดูเข้ามาศึกษาดูนะครับนี่
ด้านล่างแล้วก็
สวนอยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่ตำบลเขาดินเหนือครับ เส้นทางจากโนนเจริญเขาดินเหนือเส้นกลางเป็นเส้นดั้งเดิมที่เขาใช้ในการเกษตร
เนี่ยครับ
ประมาณกลาง
เข้ามาอยู่ในนี้ก็เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งนะครับนี่ข้างนอกยังเป็น สวนป่ามันสำปะหลังอยู่นะครับ แต่ว่าพอเข้ามาข้างในเนี่ยอุณหภูมิเปลี่ยนเลยนะครับนี่ สึกเย็นลงเลยนะครับ คร่าวๆต้นไม้มีสักกี่ต้นครับพี่ต้นสูงๆใหญ่ๆประมาณต้น
ประมาณ 20ต้นได้
พื้นที่ไร่เศษเนาะ
ไร่เศษครับ
ครับ
แล้วก็ต้นไม้ที่กำลังขึ้นอีกเยอะครับทางฝั่งนี้ผมกันไว้เป็นที่อยู่อาศัย
เนี่ยครับ พาชมเลยครับพี่
ก็จากต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ไปผมจะปล่อยให้เป็นป่าธรรมชาติแล้วก็ปลูกเสริมสร้าง ก็ นับจากเขตตรงนี้ไป เมื่อเดือนที่แล้วผมเอาเถ้ากระดูกของพ่อมาโปรยไว้ตรงนี้ ก็ยังอยู่ยังมีร่องรอยอยู่ ให้คุณพ่อมาอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นเพื่อนลูก พ่อก็ชอบป่าเหมือนกัน
ครับดูครับนี่บรรยากาศครับนี่
เถ้ากระดูก
มีเห็ดไหมครับพี่นี่
มีครับมีชาวบ้านก็มาหา
โอ้
ไป ว่า
นี่นะครับนี่
เกิดขึ้นตามธรรมชาติมีไม้แดง
ครูกนกพาคุณพ่อมาอยู่ด้วย
อยู่กับพ่อ อันนี้เป็นไม้ดั้งเดิมก็คือต้นหาดไม้หาดเป็นไม้เนื้อแข็ง ใช้ทำโปงลาง
โอ้ดูครับดูต้นไม้
ด้ามหอกด้ามเสียม ต้นไม้ดั้งเดิม เป็นยาด้วย
ไม้ ต้นหาด
ต้นหาดมะหาด
ภาษาเขมรเรียกว่า ต้นสำเภอ
หากเปลือกเอาไปต้มกินเป็นยาแก้ปวดท้อง
ครับ
มีรสฝาด
ดูนะครับนี่
อันนี้ไม่ใช่ต้นไหนนั่นนี่ ที่ดังๆทำทูบใช่ไหม
มีไม้ดั้งเดิมส่วนต้นยางนาเนี่ยเป็นไม้ที่ปลูกที่หลังประมาณ10 ปี
ก็ไม่ใช่ยาง นา มันยาง
มีแทรกต้นที่ปลูกเองและต้นธรรมชาตินะครับนี่
ธรรมชาติไม้หาดตอนมาซื้อนี่ต้นประมาณเท่าหน้าอกผมตอน12 ปีที่แล้วต้น
ครับ
สูงประมาณหน้าอก ตอนแรกเขาจะเอาออกผมบอกว่าเอาไว้ ให้มันอยู่
เนี่ยครับพื้นที่แค่1 ไร่เศษนะครับ ก็สามารถทำเป็นสวนป่าได้นะครับ เป็นลักษณะของการ บูรณาการ
ครับ
ที่อยู่อาศัยกับป่าคนกับป่าอยู่ด้วยกันนะครับ ที่วิเวกอาศรมของคุณครูอ้วนนะครับ ที่เขาดินเหนือ <laughs> ผมพยายามมองหาต้นกัญชาอยู่นะครับนี่
โอ้
ไม่มีนะครับนี่ <laughs> หยอกกันเล่นนะครับ
ต้นศาสตร์
มีแต่ตากแห้งไว้ในบ้าน
ต้นนี้ไอ้เชษที่ เลื่อยแล้วเลื่อยหัก
แข็งมากครับพี่
อาจจะแข็งอาจจะ
ต้นซ่านี่ในตระกูลยางนาไหมครับหรือว่าคนละอย่าง
เป็นไม้เนื้อแข็งชนิดหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่ตระกูลยางนาหรอก
อ๋อ
ต้นนี้ต้นใหญ่ตอนแรกเจ้าของเขาจะตัด แต่พอเลื่อยหักเขาเลยคิดว่าน่าจะ มีเจ้าที่เจ้าทางมีเจ้าของเขาก็เลยเอาไว้
เจ้าของ
ครับ
ผมก็เลย อนุรักษ์ไว้แล้วก็ให้คุณพ่อมาอยู่เฝ้า
ครับผมว่าเราไปด้านนู้นดีกว่าครับรู้สึกเราจะมีกองทัพยุง
ครับผม
เข้ามาหวงถิ่นแล้ว ครับเนี่ยเจาะบาดาลไว้แล้ว แต่ยังใช้ไม่ได้ครับ
ไม่สำเร็จเดี๋ยวค่อยมาฟื้นฟูใหม่
ครับ
เดี๋ยวหาคนมาสำรวจจริงจัง
ครับ
เนี่ยครับ บรรยากาศวิเวกอาศรมนะครับ
ลองดูน้อยนาแกบ้างเก็บกิน
มีทั้งส่วนที่ปลูกเองนะครับ ปลูกเพิ่ม
ส่วนที่อยู่อาศัยก็ทำให้สะอาดหน่อยให้โล่งหน่อย
จะไปบ่มได้เนี่ย
สามารถจัด กิจกรรมนะครับ เนี่ยครับ โฟกซอง
น้อย นี่
แคมปิ้งนะครับ
น้อยนา เทศน้อยนา
นี่ครับนี่ปลูก
ครับนี่ปลูกแซมไปกับป่าธรรมชาตินี่น้อยนา
โอ้โห ท่านผู้ชมดูครับดูครับ
สดๆจากสวน
โอ้
สด
พันปักช่องหรือเปล่าเนี่ย
ๆไม่ทราบแม่บ้านเขาหามาปลูก
โอ้
กินให้ดูเลย กินได้จริงๆนะ
เนี่ยครับ ไม่ต้องดูแลมากเลยครับ
ไม่ต้องดูแลครับ
ให้ธรรมชาติดูแล ก็มี
หวานหวาน
ผลผลิตให้กินนะครับนี่
นี่ก็หมากเม่าผมปลูกไว้
โอ้ ที่เห็นชัดเจนก็คือคุณครูอ้วนนะครับ จะจัดสรรพื้นที่โดยการ แบ่งส่วนหนึ่งครับ เป็น
ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยนะครับ มีที่ว่างนะครับสำหรับ
อันนี้ลานกิจกรรม
ลานกิจกรรมต่างๆนะครับ
มีเด็กๆมาเข้าค่ายอยู่
เนี่ยครับ
กลุ่มเล็กๆ
พื้นที่แค่1 ไร่เศษๆนะครับมีทำได้ ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ เป็น ผืนป่าเล็กๆนะครับ อยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงรอบนอกนะครับ มีมากมายเลย ทั้งสวนยางพาราไร่มันไร่ข้าวโพด อยู่หมดเลยครับนี่
วันนี้ถือโอกาสนำป้ายบ้านมาติด
ครับ
พอพี่เชษมาเยี่ยมก็เลย เอาป้ายบ้านมาติดเลย
โอเคครับก็ติดตามชมกันใน EP ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับ